เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมทหารพรานที่ สิบสี่ วันนี้เขาเปิดรับสมัครสอบอาสาสมัครทหารพรานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสมัครด้วยตนเองนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับในรายละเอียดนะครับกรมทหารพรานที่ สิบสี่ มีความประสงค์รับสมัครบุคคลพลเรือนทั้งชายและหญิงและทหารกองหนุนเพื่อสอบคัดเลือกบรรจุเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรายละเอียดคุณสมบัติดังนี้นะครับ เป็นบุคคลพลเรือนชายหญิงและทหารกองหนุนอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีบริบูรณ์สัญชาติไทย เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารมีคุณวุฒิการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามขึ้นไปเน้นย้ำเอกสารหลักฐานให้นำตัวจริงมาในวันที่สมัครด้วยนะครับ รอยสักอยู่ในร่มผ้าสามารถสมัครได้แต่ขออยู่ในขอบเขตที่ไม่มากเกินไปจนทำให้ภาพลักษณ์และบุคลิกภาพของทหารเปลี่ยนไปโดยเกณฑ์วัด ถ้าออกนอกร่มผ้าโดยเกณฑ์วัดจากหัวไหล่ลงมาได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรลายสักในร่มผ้าหมายถึงใส่เสื้อแขนสั้นแล้วลายสักไม่ล้นออกมานอกแขนเสื้อใส่กางเกงขาสั้นแล้วลายสักไม่ล้นออกมานอกขากางเกงไม่เจาะหูไม่เจาะจมูกไม่เจาะหรือฝังสิ่งของที่อวัยวะเพศหรือตามร่างกาย การรับสมัครสอบสมัครด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการสถานที่รับสมัครณกองบังคับการกรมทหารพรานที่ สิบสี่ ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับหรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ